เด็กๆลูกมาดูเรื่องค่าสัมบูรณ์ต่อเนาะ ค่าสัมบูรณ์คืออะไรครับครู ค่าสัมบูรณ์ก็คือเครื่องหมายขีด2ขีดแบบนี้ ที่ทำให้ตัวความหมายของมันจะเป็นลบเปลี่ยนเป็นบวกเสมอ หรือถ้าเป็นบวกอยู่แล้วก็จะกลายเป็นบวกเหมือนเดิม ประมาณนี้ครับ ทีนี้หนูดูเงื่อนไขนี้ให้ดีนะ ค่าสัมบูรณ์ต้องมากกว่า0เสมอ ค่าสัมบูรณ์ต้องมากกว่าตัวมันเสมอ หรือเท่ากับตัวมันเท่านั้น ห้ามต่ำกว่าตัวมัน 2 ตัวนี้เท่ากันครับ เพราะเวลาดึงออกมาจะกลายเป็นบวกและเป็นบวกทั้งคู่ และ x คูณ y มีความหมายเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x และค่าสัมบูรณ์ของ y คูณกัน เพราะมีค่าสัมบูรณ์ควบแบบนี้ ดังนั้นข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ครับ ค่าสัมบูรณ์สามารถแจกใส่การคูณและการหารได้เลย จำให้ดีนะ ค่าสัมบูรณ์แจกใส่คูณหรือหารได้เลย นี่คือเงื่อนไข ค่าสัมบูรณ์แจกใส่คูณหรือหารได้เลยนะครับ ทีนี้เขาบอกว่า x ลบ y เท่ากับ y ลบ x ครับ เงื่อนไขนี้ก็สำคัญเหมือนกันเนาะ นะ ค่าสัมบูรณ์สามารถแจกเข้าไปด้านในได้เลย ครูครับ ถ้ายังจำไม่ได้เดี๋ยวครู ถ้ายังจำไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาย้อนดูก็ได้ฮะ ไปเรื่อยๆครับ ไม่รีบ ไม่รีบ นะ จำไว้ดีนะ เลขยกกำลังสามารถแจกเข้าไปด้านในได้ แล้วก็ถ้า a มากกว่าค่าสัมบูรณ์ของ x ดังนั้นเวลาแจกเราจะแจกเป็นแบบนี้ครับ จำการแจกให้ดีอะลูก ดูให้ดีนะ ดูให้ดี ดูให้ดี ถ้ามากกว่า ดูให้ดีนะ ถ้าน้อยกว่าจะเขียนแบบนี้ ถ้ามากกว่าจะเขียนอีกแบบหนึ่ง มากกว่าจะเขียนอีกแบบหนึ่ง ดูให้ดีนะ จำให้ดีเลย เดี๋ยวเราไปดู พาใช้ เขาบอกว่าถ้า x มากกว่า 0 แล้ว y น้อยกว่า 0 แล้ว x คูณ y มีค่าเป็นบวกเสมอนะลูก เพราะเขามีค่าเครื่องหมายสัมบูรณ์มาแล้วเนี่ย จะเป็นบวกเสมอ ทีนี้ถ้าไม่ใส่แบบนี้ เช่นครูให้ x เป็น 5 y เป็นลบ5อย่างเงี้ยลูก คูณกันนี่คือ x y คูณกันก็เป็นลบ25 เราจะตอบข้อแรกไม่ได้ ถ้าตอบข้อที่2ตอบได้ไหม ถ้าใส่ลบด้านหน้าให้มันอีกทีนึง ใส่ได้ ข้อที่3คือ x ไม่จำเป็นต้องใส่ค่าสัมบูรณ์ เพราะ x มันมากกว่า0อยู่แล้ว แล้ว y มันอยู่ด้านนอกไม่มีค่าสัมบูรณ์ มันก็ต้องออกมาติดลบนะครับ อันนี้ผิดแน่นอนนะครับ เพราะตัวนึงเป็นบวก ตัวนึงเป็นลบออกมาต้องติดลบ แต่เงื่อนไขนี้เขาบอกว่าต้องออกมาบวกเสมอ ในกรณีนี้ก็มีโอกาสลุ้นได้เหมือนกันว่า นี่คำตอบมันจะเท่าไหร่นะครับ ถ้า x เป็นบวกค่าสัมบูรณ์ของ y ก็เป็นบวกนะครับ ออกมาต้องเป็นบวกเสมอ ดังนั้นเงื่อนไขตัวนี้นะที่มันน่าจะเข้าก็คือ มันเข้าได้ทั้งข้อ 4 แล้วก็ข้อ 2 นะครับ เพราะว่าถ้า x มันมากกว่า 0 y มันเหมือน x มันเป็นบวก y เป็นลบ คูณออกมาเป็นลบ และมันมีลบอยู่ด้านหน้า ลบลบกลายเป็นบวกเสมอ ในกรณีนี้ตอบได้ 2 ข้อนะ คือข้อที่ 2 กับข้อที่ 4 ดังนั้นวิเคราะห์ในใจนะครับ ค่าสัมบูรณ์ต้องออกมาเป็นบวกเสมอ ห้ามออกมาติดลบเด็ดขาด ทีนี้ไปวิเคราะห์ข้อ 76 ต่อ ก็บอกว่า a เนี่ยมันมากกว่า b เช่นคุณก็เธอก็ต้องสมมุติให้ตัวเองเลยนะ 3 มันน้อยกว่า 5และถ้า 3 ลบ 5 ล่ะ มันจะได้คำตอบเท่าไหร่ มันคือลบ 2 แต่ค่าสัมบูรณ์ออกมาก็ต้องเป็น 2 2 คืออะไรครับ 2 คือ a ลบกับ b เช่น 5 ลบกับ 2 ในลักษณะนี้ ประมาณนี้ครับ ตอบแล้ว ตอบข้อ 4 คือสมมุติเอาอะลูก สมมุติเอาขึ้นมาได้เลยนะ มันไม่ได้ห้ามว่าห้ามสมมุตินะลูก เหมือนข้อนี้เหมือนกัน x บวก y มากกว่า z ครูให้มันเป็น 2 บวก 3 มากกว่า 1 ถ้า 2 บวก 3 ลบ 1 ก็จะเหลือเป็นเลข 4 ก็เท่ากับ 4 4 มันเกิดจากอะไร 4 มันเกิดจากอะไรล่ะ ถ้าเกิดจาก x บวก y ลบ z ก็คือ 2 บวก 3 ลบ 1 ก็ใช่ แต่เธอเกิดจากการบวกกันไม่ได้ เช่น 2 บวก 3 บวก 1 มันไม่ได้ 4 นั่นเอง ถ้าเป็น 2 ลบ 3 ลบ 1 ก็ไม่ถูกอีก ถ้าเป็น 2 ลบ 3 บวก 1 ก็ไม่ถูก ดังนั้นข้อนี้เข้าเขาที่สุดคือข้อที่ 1 เด็กๆจะสังเกตแล้วว่าค่าสัมบูรณ์ตัวนี้ที่เขาสมมุติขึ้นมาให้เนี่ย เราจะต้องหัดแทนค่า ให้มันออกนะครับ หัดแทนค่าให้มันออก ทีนี้การแก้สมการโดยเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์ ก็คืออสมการเนี่ยมันจะต้องเป็นเส้นจำนวน เส้นจำนวนนะที่เราจะต้องฝึกฝนกัน เส้นจำนวนเป็นไงครับครูดูนะ x เป็นอะไรได้บ้างบวก 1 แล้วได้ 10 x เป็นอะไรได้บ้างบวก 1 แล้วได้ 10 x เป็นได้คือ 9 กับลบ 11 9 กับลบ 11 ถูกไหมครับ เพราะ 9 บวก 1 มันมีค่าเท่ากับ 10 ติด absolute ออกมาก็เป็น 10 ส่วนลบ 11 ลบ 11 บวก 1 มีค่าเท่ากับลบ 10 ติด absolute ออกมาเป็นเลข 10 ก็มีค่าเท่ากัน ดังนั้นคำตอบคือ 9 กับ 11 มันอยู่ในช่วงไหน 9 กับ 11 ตรงนี้ไม่เอา 11 ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่มี 9 ไม่ใช่ นี่ครับ 9 กับ 11 อยู่ในช่วงนี้ครับ 9 กับลบ11พูดผิด9กับลบ11อยู่ในช่วงที่3วิเคราะห์ช่วงเลย ช่วงนี้ครับเขาบอกว่าคำตอบอยู่ในช่วงใดต่อไปนี้ อะไรเอ่ยคูณ2แล้วได้16ก็แก้สมการธรรมดาลูก 2 x ลบ4แล้วได้16 2x เท่ากับ20 x เท่ากับ10 x เท่ากับ10นะคำตอบแรก และอีกแบบหนึ่งลูกหนูดูให้ดีนะ 2x ลบ4เท่ากับลบ16ครูทำไมถึงต้องเป็นลบ16กับ16อ่ะเพราะว่าไอ้16เนี่ยมันถูกถอยมาจาก absolute อะไร absolute แล้วได้16บ้างก็มี16ธรรมดาแล้วก็ลบ16แบบนี้ดังนั้นวิธีการหาคำตอบจะต้องมี2วิธีมันก็เลยเป็น 2x เท่ากับลบ12 x เท่ากับลบ6นะครับแบบนี้ x เท่ากับ10และ x เท่ากับลบ6นะหนูไม่เชื่อหนูลองแทนค่าเข้าไปดู นะครับ6 2 12ลบ4เป็น16ใช่ถูกต้องดังนั้นคำตอบคือ10กับลบ6ต้องอยู่ในช่วงนี้ด้วย10กับลบ6 10ไม่ได้อยู่ในช่วงนี้10ไม่ได้อยู่ในช่วงนี้10ไม่ได้อยู่10อยู่ในช่วงนี้แต่ลบ6ไม่อยู่นะครับลบ6ไม่อยู่ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ3จะเริ่มสังเกตเห็นแล้วนะจะเริ่มสังเกตเห็นแล้วนะ ในกรณีนี้เอาครูลองแก้สมการแบบข้อ73ให้ดูหน่อยดีในข้อ72ได้ลูก x บวก1เท่ากับ10แล้วก็ x บวก1เท่ากับลบ10ดังนั้น x เท่ากับ9และ x เท่ากับลบ11นี่ไงก็ได้คำตอบแล้ว จะเริ่มมีทริคขึ้นมาแล้วนะ เริ่มมีทริคขึ้นมาแล้ว ข้อนี้ครับมีสมาชิกกี่ตัว ครูเดาๆในใจนะตอบ2ตัวไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าแยกคิด2กรณีฮะ 2x บวก6เท่ากับ x แล้วก็อีกกรณี 2x บวก6เท่ากับลบ x x เดียวเท่ากับลบ6แล้วก็ 3x เท่ากับลบ6 x เดียวเท่ากับลบ2นะคำตอบมี2อัน ข้อนี้ครับเราจะต้องให้ตัวนี้นะเป็นบวกกับเป็นลบนะครับเพราะเรายึดที่ absolute เป็นหลักดังนั้น x เท่ากับ 2x ลบ3แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือ x เท่ากับลบ 2x บวก3นะครับ x เดียวมีค่าเท่ากับ3แล้วก็ 3x มีค่าเท่ากับ3 x เดียวมีค่าเท่ากับ1ดังนั้นมีสมาชิกอยู่2ตัวนะถ้าเริ่มทำเป็นแล้วมันจะเก็ตออก ข้อนี้ครูถ้ามันเป็น absolute ทั้ง2แบบนี้ล่ะจะมีสมาชิกกี่ตัวหนูจะทั้งทำยังไงดีคะทีนี้หนูต้องทำอย่างนี้ลูกไปดูสมบัติเนาะ สมบัตินะสมบัติครูครับทำยังไงดี ทำยังไงดีล่ะครู สังเกตข้อที่8ให้ดีนะ ถ้ามี absolute แล้วเรายกกำลังสองให้มันมันจะออกมาเป็นตัวมันธรรมดาโดยไม่มี absolute เลย เนี่ยแค่ติดยกกำลังสองลองเลียนแบบครับ ก็กลายเป็น x ลบ2กำลัง2เท่ากับ x บวก3กำลัง2เห็นไหม absolute จะหายเลยนะครับ ถ้ายกกำลัง2หน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลัง2หน้าหลัง บวกหลังกำลัง2เท่ากับหน้ากำลัง2ลบ2คูณหน้าคูณหลัง บวกหลังกำลัง2ดังนั้นหน้าก็หน้าลบ 4x บวก4เท่ากับ x กำลัง2ลบ 6x บวก3 x กำลัง2ตัดทิ้งไป 6x ย้ายมาฝั่งนู้นก็กลายเป็นลบ 4x บวก 6x เท่ากับ3ลบด้วย4 2x เท่ากับลบ1 x เดียวเท่ากับลบ1ส่วน2ดังนั้นมีคำตอบข้อเดียวคือลบ1ส่วน2เท่านั้น ครับผม ข้อนี้ทำไงครับครู ครูให้อย่างนี้นะ มองนะ เดี๋ยวจะเริ่มยากแล้ว ให้ absolute x เท่ากับ a หรือนะ ก็จะกลายเป็น a กำลัง2ลบ 2a ลบ24เท่ากับ0 a เท่ากับ6 4แล้วป่ะลบ6กับ a บวก4ดังนั้น a เท่ากับ6แล้วก็ลบ4ในเมื่อ a เป็น absolute x absolute x เท่ากับ6แล้วก็ absolute x เท่ากับลบ4ทีนี้มันไม่มีอยู่ในโลกครับ absolute ไม่เคยติดลบดังนั้น x จะมีค่าเท่ากับลบ6แล้วก็6ครับ เพราะลองเอาลบ6ไปแทนใส่ก็จะออกมาเป็น6เหมือนเดิมครับ ข้อนี้มีคำตอบอยู่2ตัว ข้อนี้ก็ให้ฝึกทำเดี๋ยวจะเฉลยให้ ในตอนต่อไป ลองนะ ลองมันง่ายเหมือนข้อข้างบนเลย